บุญรอด บุญเหลือ อ่ะเขามองหน้าเลย เราจะไปหาลุงแล้วไปกับป้านะวันนี้นะ อ่าอยู่กับย่าชีกับป้าดาเด้อ เออ เออวันนี้อาจจะมีไม่อาจจะ ตอนเช้าได้ยินเสียงเราก่อนนะ อืมคือเขาจะจำเสียงอยู่ดิ นะน้องวัวนะคะแม่วัวก็ต้องจำเสียง จำหน้าตาแต่เขาพูดไม่ได้ อ่า นอนสบายเลยบุญรอด อืมนอนสบายเลยเนาะ เออนะ นะฟางแห้งก็มีนะคะ เอฟ ซี นี่ฟางแห้งก็มี นะเขามีฟางแห้งกินอยู่ เออ นะ นะ เช้าแล้วท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่ง ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะท้องฟ้าสวยมาก อืม เดี๋ยวจะได้บ้านใหม่แล้วนะ เดี๋ยวจะได้บ้านใหม่แล้วนะรอก่อนเด้อ อรอก่อน เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวจะไปได้ไปอยู่ที่ใหม่ อ่าเดี๋ยวจะมีที่ใส่นงใส่น้ำ นะให้ดื่มให้อะไรเนาะ เออฟางเฟิงก็มี อืม หญ้าทั้งวันบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ เดี๋ยวเรารอการตกแต่งเนาะนะคะนะเดี๋ยวรอตัดหญ้าก่อน นะรอตัดหญ้าก่อนเพราะหญ้ามันเยอะอยู่ตัดหญ้าเสร็จก็จะตกแต่งกิ่งนะตกแต่งกิ่งนะคะต้นไม้เนี่ยค่ะต้นต้นไม้นี่ก็จะตัดให้โล่งเลยนะคะนะเขาเรียกว่าเอาออกออกให้มันโล่งๆนะคะ ค่ะนะก็มาเดินดูงานก่อน นะอันนี้ก็จะตกแต่ง นะตกแต่งเนาะตอนนี้เฟื่องฟ้าก็กำลังขึ้น ขึ้นดอกเนาะนะคะเราก็ตัดแต่งกิ่งที่ มันแบบเออเขาเรียกว่าใบไหนที่มันเหี่ยวมันเฉาก็เอาออกนะคะจ้ะ เนี่ยค่ะบริเวณตรงนี้นะคะที่เรายังไม่ได้ตกแต่งนะ เนี่ยบริเวณตรงนี้นะคะ อ่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอตัดยงตัดหญ้าก่อนนะตัดหญ้าตรงหญ้าให้มันโล่งก่อน ให้มันโล่งแล้วก็เราก็ทำการตกแต่งเนาะนะคะจ้ะ เดี๋ยวจะทำให้มันโล่งสะอาดเลยนะคะ นี่ค่ะ นะเพราะว่าเอส เอ็น ก็ดูงานไว้แล้วนะคะ ดูงานไว้แล้วว่าเราจะทำจุดไหน นะต่อนะคะเดี๋ยวหลังกลับมาเนาะ จ้ะ วันนี้ก็ขอไปเป็นกำลังใจให้ลุงก่อนเด้อ นะคะจ้ะนี่ค่ะ นะเดี๋ยวรอตัดยงตัดหญ้าอะไรก่อน ให้หมากเนาะยังมีต้นหมากที่ยังแอดแอนยัง ยังทำไม่เสร็จนะคะก็จะมีหนึ่งต้นสองต้นนะคะ แล้วก็สามต้นสี่ต้นนะคะจุดนี้จะมีสี่ต้น หมากนะหมาก นะต้นหมากนะที่ยังไม่ได้ตกแต่งเนาะส่วนต้นอื่นๆก็ทยอยตกแต่งไปนะคะก็จะตัดตัดให้มาดูโล่งๆนะคะเพราะว่าคือตัดแก่งปึงกิ่งปุ๊บนะมันก็จะขึ้นมาใหม่อยู่แล้วนะคะมันจะขึ้นใหม่นะจ้ะมันจะขึ้นใหม่ไม่ต้องกลัวนะคะอ่าเมื่อวานก็ตกแต่งตัดกิ่งด้านด้านตรงเดี๋ยวนี่ ต้นนี้ก็เยอะนะคะนี่เยอะนะคะเยอะมากเลยนะเอ่อคือ คือมันจะออกใหม่เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้นะเรามาดูด้านนี้ ด้านนี้เราก็ตกแต่งบ้างแล้วนะคะตกแต่งบ้างแล้ว นะ เออตกแต่งบ้างแล้วนะบริเวณตรงนี้เนาะ บริเวณตรงนี้ก็บ่าวมืดเองก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะจ้ะ เอ่อเหลือแค่ เอ่อเก็บนะคะใบไม้นะคะยังไม่ได้เก็บใบไม้นะบริเวณจุดนี้เนาะ นะคะเดี๋ยว ก็คง เอ่อถ้ายังไม่เก็บเดี๋ยวกลับมาก็คงจะมาช่วยกัน นะคะคงจะมาช่วยกันนะนี่ค่ะ อืมเดี๋ยวเราก็เดินดูนะคะคือตรงไหนไม่สวยไม่งามเดี๋ยวก็จะ เอ่อจัดให้จัดให้นะคะ <laughs> จัดให้นะเพราะป้าบอกว่าทำเลย นะทำเลยอันไหนที่ดูแล้วไม่สวยไม่งามก็ทำเลย นะคะอ่าเมื่อวานก็ตกแต่งต้นหมากนี่ค่ะเมื่อวานแอดแอนก็ลุยต้นหมากก็คือทางฝั่งเนี้ยตกแต่งแล้ว นะคะตรงนี้ก็ตกแต่งแล้วนะคะนี่ค่ะเอาใบที่มันเอ่อเฉานะคะเอ่อมันแห้งก้านมันแห้งก้านมันเหลืองก็เอาออกหมดแล้วนะฝั่งนี้เนาะ หมดแล้ว นะก้านเหลืองก้านอะไรก็เอาออกหมดแล้ว นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะนะคะก็เมื่อวานก็ลุย ลุยนะต้นนี้เพราะทางนี้เยอะมากนะทางนี้เยอะทางฝั่งนู้นมีสี่ต้นใหญ่ๆ นะตรงนี้ก็จะมีหลายต้นนิดหนึ่งนะคะ เออหลายต้นนะคะก็เอาออกแล้วนะคะ นะ เนี่ยค่ะก็จะโล่งสวยสะอาดตานะคะ จ้ะโล่งสวยสะอาดตาเนาะ ดูเต็มนะ ทำรอลุงกลับมาเนาะเอออันนี้ก็เอาออกแล้วนะคะจ้ะเอาออกแล้วก็โล่งเลย นะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพุ่มใหญ่มาก พุ่มใหญ่ด้วยเหลืองด้วยนะเออพุ่มใหญ่แล้วก็เหลืองด้วยนะ เอฟ ซี เนาะ นะคะอืม เอาออกแล้ว เนี่ยค่ะ <coughs> แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ นะตรงนี้ก็เหมือนกันอันนี้เอาออกแล้วนะคะ อ่าพุ่มนี้ก็เป็นพุ่มใหญ่เหมือนกัน นะส่วนตรงด้านในตรงนี้ยังไม่กล้าเข้าไปค่ะ ยังไม่กล้าเข้าไปเอาออกนะ นะเออนะก็ยังไม่กล้านะตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นต้นบักข้อเนาะนะต้นบักข้อ เราก็ยังไม่กล้าเอาออก <laughs> นะคะแล้วก็เมื่อวานก็ตรงนี้ค่ะตกแต่งตรงนี้ นี่นะคะตกแต่งตรงนี้นะคะ อ่าหนึ่งต้นนะตรงนี้ก็จะมีหนึ่งต้นเนาะ นะคะก็เอาส่วนที่มันเป็นเหลืองๆออกองค์ปู่สวยมากเลย ไปเดี๋ยวเรามาขอพรนะคะ ขอพรก่อน เอฟ ซี ก็อธิษฐานในใจได้นะคะ เอส เอ็น จะอธิษฐานในใจเด้อนะวันนี้นะคะที่เราจะเดินทางไปเยี่ยมลุงเนาะนะคะ องค์ปู่ยามเช้าสวยงามมากเลยนะคะ นะคะ ขอพลังองค์ปู่ไปถึงลุงช่างด้วยเด้อขอองค์ปู่ปกปักคุ้มครอง นะลุงช่างด้วยนะ นะลุงนะนะปู่นะจ้ะ ค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะจ้ะ อ่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยงามที่ลานปู่แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนี้โล่งสะอาดตาเลยทีเดียว นี่นะคะ โล่งสะอาดตา แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะฝั่งนี้ก็ตกแต่งเรียบร้อยสะอาดตา นี่นะคะ ดาด้ายังดาด้าเมื่อกี้เอ่อดาด้าน่าจะเพิ่งตื่นเนาะ นะคะเดี๋ยวก็คงจะมาเปิดประตู เนี่ยค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสบรรยากาศโอ้ นะสุดๆเลยนะ ตอนปกติย่าจะมาคนแรกเลยนะ เออ เราเดินมาเอ๊ะไม่มีใครเลย นี่นะคะ อ้าวน้องบุญรอดหิวแล้ว <laughs> น้องบุญรอดหิวแล้วไปกินนะฟางแล้วนะ โอ้น้องบุญรอดหิวแล้ว เอากินเลยกินเลย โอ้ดูบุญรอดดูบุญรอด เชิดเชิดเชิดหน้ากินฟางดูเชิดหน้ากินฟาง คือคือคือวัวเขาจะเขาจะโปร่งสูงเนาะ เออขาเขาจะยาว สวยนะเอสเอ็นว่าสวยนะเออสวย ถึงแม้เราไม่ได้เลี้ยงวัวแต่เราก็รู้ว่าเออเขาสูงสวยดีแล้วหัวเขาก็สวยด้วยนะ <laughs> นะอืม อ่ะนี่ค่ะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ